ช่วงที่สองของ Bonus Talk นะคะยังอยู่กับผู้หญิงเก่งมหัศจรรย์คนนี้ค่ะ คุณจิรนันท์พิตรปรีชาหรือว่าพี่จี๊ดของเรานะคะ คงไม่สามารถจะเลี่ยงได้ในการคุยกับเด็กหนุ่มน่ารักและเก่ง
อืม
มากๆหนึ่งคนก็คือน้องสิงห์
ค่ะ
นะคะ
ค่ะ
ได้รับรางวัลโทรทัศน์ทองคำเมื่อไม่เมื่อสักหลายๆอาทิตย์ที่ผ่านมา
เร็วๆนี้เองนะคะปี
ค่ะ
กับรายการพื้นที่ชีวิต
ล่าสุด ค่ะ
ค่ะ
เขาแทบไม่อยู่บ้านเลยนะคะ
โอ้โฮ รายการนี้นี่สำรวจพื้นที่ไปทั่วโลกเลยค่ะ
เป็นยังไงคะ <laughs> เป็นยังไงบ้างคะการเดินทางของลูก
ค่ะ ก็อย่างเมื่อปลายปี
ค่ะ
ที่ผ่านมาเนี่ย เขาเจอแม่ทั้งเดือนสองวัน เพราะว่า
อืม
อืม
ไปตุรกี แต่การเดินทางเนี่ยนะ คือสิ่งที่ตัวเราเองก็ใฝ่ฝันแล้วก็เดินทางมาเยอะมาก
อื ม ค่ะ
เพราะฉะนั้นเลยเข้าใจได้เลยว่า โอ้
อา
นี่แหละคือโอกาสที่ดีของเขา
ค่ะ
นะคะ แล้วเขาจะได้รับรู้อะไรต่างๆในโลกกว้างอีกมากมาย
อืม
เนี่ย
โดยที่ไม่ต้องไปเคี่ยวเข็นให้อ่านหนังสือหรือดูสารคดีหรืออะไรต่ออะไร
อืม
เพราะเป็นผู้ปฏิบัติเองเพราะ
ค่ะ
อืม
ฉะนั้นก็อย่าเรียกว่าทำใจเลย ยินดีด้วยมากกว่า เออ
แล้วคิดถึงไหมคะ
อืม
คะ คิดถึงเหมือนกันค่ะ แต่ชินแล้ว
อ๋อค่ะแล้วอย่างนี้มีสองคนคนโตล่ะคะ
ชินแล้ว ค่ะ คนโตก็อยู่บ้านกลับไปทำวิจัยแทนไทย
อืม
อืมค่ะ
ค่ะ ตอนนี้เขาเรียนปริญญาเอก
อ
เอ่อ
ืม
สาขาชีววิทยา
โอ้โห
โอ้โฮ
ค่ะ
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 คุณแม่ก็ตอนนี้ลูกโตสองคนแล้วผลงานปัจจุบันงานที่พี่ทำนอกเหนือจากงานตามโจทย์และงานตามใจมีไหมคะ
ค่ะ
โอ้ เยอะมากเลยค่ะ
<chuckles>
คือตามใจหมายความว่าใจง่ายไงคะ
อ
ใคร
ืม
อืม
ใครมาชวนทำอะไรก็ทำหมด
ทำอะไรอ๋อ
ค่ะ
ค่ะ แต่ถ้า ถ้าจะพูดถึงว่างานตามใจที่ ที่ ที่พึงพอใจหรือ
ค่ะ
ค่ะ
ภูมิใจมากๆนะคะ ก็คือการตั้งชมรมถ่ายภาพ
อืม
ชื่อกลุ่มสหภาพสหและมีเครื่องหมายบวกอยู่ตรงกลาง
อืม ค่ะ ไม่งั้นฟังดูจะดูแบบไอ้นี่มากเลยนะคะ
สหภาพพลังงาน
สหภาพ
เรา เราแปลมาจาก คือแปลเองอะ
ค่ะ
ค่ะ
คำว่า Photo United
อ่า
อืม
ค่ะก็คือกลุ่มช่างภาพมารวมกัน
ค่ะ กลุ่มช่างภาพอืม
ค่ะ
ภาพหลากหลายประเภทมารวมกัน เอ่อ จุดมุ่งหมายก็คือคืนภาพถ่ายสู่ชุมชนและสังคม
อืมอืม
อืม
ค่ะแทนที่จะจัดประกวด
อืม
จัดทริป หรือว่าเอ่อ
อืม
เมาส์กันแต่เรื่องกล้องรุ่นใหม่
ค่ะค่ะ
ค่ะ
ไม่เอา คุณมายังไงก็มาอย่างนั้นเลย ถือกล้องอะไรมันก็ได้
อืม
มือถือยังได้เลย
ค่ะ
ค่ะแต่ว่าเราจะจัดกิจกรรมเพื่อให้คุณได้นำภาพผลงานเนี้ยนะ
อืม ค่ะ
ไป ไปทำประโยชน์ ไปบำเพ็ญประโยชน์ให้กับท้องถิ่นชุมชน
ค่ะ ค่ะ
หรือสังคม
อืม
อย่างที่ผ่านมาเมื่อเร็วๆนี้ก็ ผลงานภาพถ่ายน้ำท่วมเนี่ย
อื
ค่ะ
โอ้โหแบบ
ม
อืม
บริจาคไปไม่รู้เท่าไหร่แล้วของช่างภาพสหภาพนะ
ค่ะ
จัดนิทรรศการ
อืม
อืม
ค่ะ
อืม ค่ะ โอ้โฮ ทำอะไรมามากมายเลยนะคะ ทั้งเรื่องของครอบครัว เรื่องสังคมต่าง ๆ ด้วย อย่างงี้ถามถึงเคล็ดลับในการดูแลทั้งสุขภาพกาย สุขภาพจิตได้ไหมคะพี่จี๊ด
เออไม่รู้มันอยู่ในกรรมพันธุ์หรือเปล่านะคะ
อ๋อค่ะ
คือบ้านเราเนี่ยจะขี้หลงขี้ลืมสุดชีวิต
ลืมความเครียด
อืม
แล้วจนกระทั่งอยู่มานานๆก็ค้นพบว่าเฮ้ยการลืมนี่ดีเหมือนกัน
อืมอืมอืม
อืม
เพราะเราไปเห็นคนที่จำไม่ลืมไง
อ๋อ ค่ะ
อ๋อ
ในด้านดีก็มีใช่ไหม
ค่ะ
ค่ะ
โอ้จำทางแม่นมากใช้ชีวิตได้อย่างอะไรมีประสิทธิภาพกว่าเราเยอะเลยเพราะเรา
อืม
อืม
มัวหากุญแจอยู่อะไรแบบเนี้ย
ค่ะ
อืม
ค่ะแต่ว่าด้านลบของคนที่จำฝังใจเนี้ยนะ
ค่ะ
ก็คือพอมีเรื่องเจ็บปวดเรื่องเหตุการณ์ร้ายเนี่ยนะไม่ลืม
อื ม ค่ะ
อืม
อืม
มันจะติดหนับอยู่ตรงนั้นอ่าแล้วโดยอัตโนมัติเลยนะตัวพี่เองก็
อ๋อ
<laughs> ประเภทเป็นคนขี้หลงขี้ลืม
ค่ะ
โดยเฉพาะเรื่องวันเวลา
อืม
อืม
สถานที่นี่ไม่ต้องพูดเลยแบบหลงทางประจำ ทำให้เราเบลอๆ
อืม
แบบแบบสมมติว่ามีใครมาด่าเราเมื่อ
อืม
สามวันก่อนนะ
อืม
ค่ะ
ในในจิตสำนึกนี่มันอาจจะรู้สึกอุ้ยตั้งนานนานมาแล้วอะไปโกรธมันทำไมอะ
อ๋อจำ อ๋อ
อืมอืมอืม
อะไรแบบนั้นนะมันเป็นระบบอัตโนมัติเลยไม่รู้จะอธิบายยังไง
อ๋อดีนะคะอืม
ไอการที่เบลอๆติดถึงลูกบ้างไหมคะ <laughs> ไม่เครียดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ ไม่ไม่ค่อยอะค่ะเพราะว่าลูกจะล้อแม่เป็นประจำเลยว่า
อืม
อืม
โอ้คอมพิวเตอร์เครื่องนี้นะซอฟต์แวร์เยี่ยมมากเลยคิดอะไรสมองไวออกหมดแต่ memory นี่สองร้อยห้าสิบหกเค
<laughs> โอ้
แบบรุ่นพระเจ้าเหาอะไร
อืม ค่ะค่ะค่ะ
ก็
อืม
อืม
ก็ประมาณนี้ค่ะ
มีกิจกรรมด้วยกันในครอบครัวยังไงบ้างคะเห็นได้แต่ละแต่ละท่านก็ทำงานกันหนักมากทั้งลูกทั้งแม่ทั้งคุณพ่อ
มันก็แปลกอะนะคะว่าเรารู้สึกว่า ชีวิตประจำวันนี้ไม่แทบไม่ได้ทานข้าวด้วยกันหรือว่าอุ้ยต้องไปดูแล
อืม
เอ่อซึ่งกันและกันมากมายอะไร
ค่ะ
อย่างแม่เองก็เอ้ยฉันขึ้นรถไฟฟ้าดีกว่าไม่ต้องมาส่งมารับอะไรอย่างเงี้ย
อืม
เอ่อลูกลูกเขาก็ โตแล้วอะค่ะยิ่งแม่ไปยุ่งมากเขายิ่งแบบไม่ชอบใช่ไหมฮะ
ค่ะ
อืม ค่ะ
อืม
เอ่อเพราะฉะนั้นเราจะรู้สึกตลอดเวลาว่า ชีวิตเราเนี่ยนะกำลัง move ไปในทิศทางใกล้เคียงกันมากนะอย่างเขาเขียนหนังสือ
อืม
อืม
หรือว่ามีความสนใจที่ใกล้เคียงกัน
อืม ค่ะ
อืม
อย่างบางเรื่องก็ไม่เป็นเรื่องอะนะอย่างอย่างแทนไทยตอนนี้เขาเปลี่ยนจาก จากอะไรอะความสนใจเรื่องหิ่งห้อยหรือเรื่องปลาหมึก
อืม
พฤติกรรมสัตว์ไง
ค่ะค่ะตอนนี้
อืม
เปลี่ยนมาเป็นพืชกินแมลงแล้วก็บ้าต้นไม้พวกนี้มาก
อืม
อ
อืม
พวกหม้อข้าว
ืม
หม้อข้าวหม้อแกง
หม้อแกงกะหรี่
ค่ะค่ะ
อืม
อ๋อแม่นี่ปลื้มสุดๆเลยเพราะว่าเป็นคนชอบต้นไม้ไงฮะใช่ปะ
อืม
อ๋อ
ก็ที่บ้านก็ทำสวนทำอะไรคือเส้นทางมาบรรจบกันก็ดีใจ
ค่ะ
นี่นะคะ ต้องถือว่าทั้งหมดเนี่ย เรื่องราวเนี่ยดูเป็นจริง ๆ ถ้าภาพน้อยเนี่ยนะคะ น่าจะเข้าใจว่าพี่จี๊ดนี่ต้องเป็นคนแบบเคร่งขรึมเพราะอยู่กับตัวหนังสือแต่
อืม
อาจารย์แม่
โอ้โหนะคะพอมาเจอตัวจริงเนี่ยเรื่องราวในครอบครัวน่ารักมากเลย
ไม่ ไม่จริงใช่ใช่แล้วค่ะ
เรียกว่าประสบความสำเร็จนะคะ
ค่ะ
ทั้งเรื่องของผลงานเรื่องของครอบครัว
อืม
สุขภาพจิตดีอีก
ค่ะ
ถ้าเกิดว่ามีการคืนโบนัสให้กับชีวิตได้เนี่ยพี่จี๊ดจะเอาเป็นโบนัสอะไรดีคะให้กับชีวิต
นี่พูดจริงหรือพูดเล่น
อ้าว
<laughs> พูดจริงค่ะ
พูดจริงเหรอ
ค่ะ
ค่ะ
อยากได้ส่วนของสมองที่บันทึกความจำ <laughs> ให้มันดีกว่านี้ เปลี่ยนแรมใหม่ เพราะไม่งั้นนะ โอ้โห ทุกอย่างในชีวิตจะมีความสุขกว่านี้มาก
อืมอืม
อืม
ค่ะ
หมายถึงด้วยความขี้เราขี้ลืมมากเกินไปหรือไงคะ
ใช่ค่ะ แล้วมันก่อปัญหาวุ่นวายเป็นประจำ
อ๋อ
อืม
แต่โอเคนั่น
เออเออเออค่ะ
นั่น ก็ถามว่าเอาจริงหรือเล่น
ค่ะค่ะ
ค่ะ
เพราะรู้ว่ามันเป็นไปไม่ได้ แล้วก็อยู่กับ
ค่ะ
อืมอืมอืม
ตัวเองอย่างมีความสุข
ค่ะ
อย่าง
อืม
รู้สึกขอบคุณ
ค่ะ
ที่ชีวิตของเราก็มีสีสันดีนะเออทำอะไรต่ออะไรเพื่อคนอื่นอย่างเต็มกำลังความสามารถ
อืม
แล้วก็ที่สำคัญนะ
อืม
ที่สำคัญที่รู้สึกว่าไม่ต้องโบนัสก็ได้ เพราะว่าเวลาเราคิดเนี่ยนะ
อืม
เราจะถือว่าการให้กับการเสียสละไม่เหมือนกัน
อืม
อืม
เราให้อะไรใครนะ ให้ไปเถอะ
อืม
ให้ไป ให้ไป เดี๋ยวเราก็ได้กลับมาเอง ในแง่ของความรู้สึกที่ดี
ค่ะ
อืม
ค่ะ
แต่พอรู้สึกว่าฉันเสียสละ
อืม
ทำไมคนมองไม่เห็นอะไรต่ออะไรขมขื่นอย่างเงี้ย
อ๋อ
อืม
ไม่เป็น
มันคาดหวังผลที่จะได้รับละมันเลยแบบ
แอบคาดหวัง ค่ะ
อืม
เห็นไหมคะผู้หญิงคนนี้เนี่ยคิดเท่คิด smart มาตั้งแต่กี่สิบปีที่แล้วทุกวันนี้ก็ยังเหมือนเดิมนั่นหมายถึงว่าการอ่านการเขียนไม่ได้ทำให้คนล้าหลังล้าสมัยไม่หนำซ้ำทันสมัยล้ำหน้าซะด้วยซ้ำนะคะขอบคุณพี่จี๊ดสำหรับการมาให้ความเห็นดีๆแล้วก็ทำให้เรารู้สึกว่าการอ่านหนังสือนั้นเป็นสิ่งที่ต้องทำ
อืม ค่ะ อืม
แล้วก็คนจะฉลาดได้ด้วยตัวหนังสือ
ค่ะ
ขอบคุณมากๆค่ะ
ขอบพระคุณค่ะ
ค่ะท่านผู้ชมคะเห็นไหมคะว่าการที่จะเป็นคนดีสักคนหนึ่งหรือว่าเป็นผู้หญิงที่ดีสักคนหนึ่งนั้นไม่ใช่เรื่องง่ายๆเลยนะคะมีความตั้งใจอย่างสูงค่ะที่สำคัญก็คือว่ารู้ว่าตัวเองจะต้องทำอะไรวางตัวเองไว้ตรงไหนไว้ในครอบครัวเพื่อไม่ให้คนในครอบครัวนั้นเบื่อหรือว่ารำคาญแค่นั้นคือเสน่ห์ของผู้หญิงคนนี้แล้วล่ะค่ะเอาละค่ะพักสักครู่เนาะกลับมาในช่วงหน้าน่าสนใจอีกมากมายรออยู่ค่ะ
ค่ะ